กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันใน map ไม่ใช่ใน map เนี่ยเป็นบอสนะครับ เป็นบอสที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ในไม่กี่วันนี้นะครับ เป็นบอสมืดมิดนะครับ วันนี้ผมจะมาเชิญบอสแบบพิเศษนะครับ บอกเลยว่า ตื่นเต้นสุดๆไปเลยนะครับ เพราะว่าการเชิญครั้งนี้มันเสียตังค์นะ <laughs> เราเสียเพชรนะครับ แล้วนะครับไอของที่ได้กลับมาคือผมไม่รู้มันจะได้ดีหรือเปล่าเนี่ย อาจจะเป็นเหมือนบอสอัญเชิญปกติของเราหรือเปล่านะซึ่งมันจะมา random อีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่า มันจะดีเลยนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ บอสอัญเชิญนะครับ ผมจะมาเชิญ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ ผมดูก่อนนะเราจัดตัวใหญ่เลยดีกว่านะครับ ตัวใหญ่มัน 8,888 นะครับ โอ้โห เลขสวยเหลือเกินนะ แม่ มันไม่ใช่เพชรน้อยๆนะ กว่าจะเก็บหอมรอมริบมาได้นะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เพื่อตัวผมเองนะ เพื่อพลังยิ่งใหญ่นะครับ ตั้งแต่รวมเซิร์ฟมาเนี่ยผมสู้ใครไม่ได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของที่ drop มันจะได้อะไรพวกนี้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่า มันแค่ใส่มาจกตาเฉยๆนะครับ จัดไปเลยนะครับ เชิญเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาบอสก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ค้างคาวปีศาจดื่มเลือดเลเวล 5,100 นะครับ ตีเร็วนะ ตีเร็วกว่าที่คิดนะครับ คิดว่ามันจะแบบหนืดหนาดซะอีกนะครับ แป๊บเดียวจะตายแล้วนะครับ คำถามก็คือ <laughs> มันจะ drop ของดีหรือเปล่านะครับ ภาวนานะครับ ได้แต่อาศัยผลบุญกุศลที่ทำมา ตลอด 23 ปีของผมนะครับ ถึงแม้ส่วนมากจะไม่ค่อยมีก็เถอะ ว้าว ได้อะไรมาครับเนี่ย ดาวจรัสนะครับ มันคุ้มกับเพชรที่เสียไปหรือเปล่าวะเนี่ย เอ้าแล้วมาจากไหนเนี่ย อ๋อเขามาเก็บเนี่ยนะครับ เขามาเก็บ เกลียวดำมืดนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เราแบ่งปันกันนะครับ คุ้มหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนเอ่ย มืดมิดใช่ปะมืดมิดน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ด้วย ตรงนี้เป็นอัศจรรย์นะครับ มืดมิดอยู่อีกที่หนึ่งเนี่ย ชุดแปลก เออ อันนี้แหละมืดมิดนะครับ ว้าว ดีใจสุดๆไปเลยนะครับ คือผมเสีย 8,000 เพชรไปนะครับ ได้อันนี้มาเหรอ ได้2ชิ้นนี่มาเลยครับ เฮ้ย <laughs> มันใช่เหรอนะครับ เขาเปิดช่องให้เราได้ช่องหนึ่งนะครับ เฮ้ย อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งคือมันไม่เสียค่านี้ด้วยนะครับ มันไม่เสียค่าเหนื่อยด้วยนะครับสำหรับการเชิญมาเนาะ อ่ะเอาเป็นว่าทุกคน ลองชั่งใจกันดูแล้วกันนะครับว่า 8,000 เพชรเนี่ยมันคุ้มกับสิ่งที่ได้มาหรือเปล่านะครับ ซึ่งมันจริงอยู่ว่ามันจะสุ่มนะทุกคนอาจจะได้ดีก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่ามันคงแบบ คงน้อยอะโอกาสน้อยนะครับ ทางที่ดีผมว่าตีธรรมดาดีกว่านะครับ อย่าหาเรื่องเสียเพชรแบบไร้สาระเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ